สวัสดีค่ะ JK โน มาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับบ้านสร้างใหม่สไตล์ Modern นะคะ อยู่ใกล้กับตลาดยางเนิ้งสารภีจังหวัดเชียงใหม่นะคะ อยู่ใกล้เมืองค่ะ มาพร้อมกับพื้นที่กว้างขวางบรรยากาศที่เงียบสงบ ราคาก็ย่อมเยานะคะ และมีของแถมอีกมากมายเลยทีเดียวค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ พร้อมที่ดินนะคะ อยู่บนพื้นที่ หนึ่งร้อย ตารางวาค่ะ กว้างมากค่ะทุกท่าน เป็นบ้านเดี่ยวสร้างใหม่นะคะ สวยๆ สไตล์ Modern ให้ความรู้สึกเหมือนบ้านต่างประเทศเลยทีเดียวนะคะ อยู่ใกล้พื้นที่ อยู่ใกล้เมืองค่ะ มีพื้นที่กว้างขวางภายในตกแต่งไว้สวยงามพร้อมอยู่อาศัยนะคะ สามห้องนอน สามห้องน้ำ หนึ่งห้องโถง หนึ่งห้องครัว จอดรถภายในบ้านได้ สามถึงสี่ คันเลยทีเดียวค่ะ เพราะอยู่ในพื้นที่ หนึ่งร้อย ตารางวานะคะ สามารถต่อเติมสระน้ำหรือทำกิจกรรมกับครอบครัวได้สบายเลยนะคะ เหมาะสำหรับท่านที่อยากได้บ้านสวยๆ พื้นที่กว้างๆ ราคาสบายกระเป๋านะคะ บ้านหลังนี้ราคา สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ อยู่ที่ตลาดยางเนิ้งสารภี จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ของแถมมากมายค่ะทุกท่าน ฟรีค่าธรรมเนียมการโอนนะคะ แถมแอร์ แถมสนามหญ้า ปั๊มน้ำ ถังน้ำ ระบบกำจัดปลวก มุ้งลวดทั้งหลังนะคะ ท่านใดสนใจบ้านพร้อมที่ดินหลังนี้นะคะ ท่านสามารถติดต่อนัดชมพื้นที่จริง หรือต้องการสอบถามเพิ่มเติมติดต่อผู้ขายโดยตรงได้ตามเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ ใต้คลิปนี้เลยค่ะ JK โน เพียงแนะนำเท่านั้นนะคะ เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ